สวัสดีคนดูทุกวัน เออ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ จะเรียกว่า สดใสได้ไหม เพราะว่า เอิ่ม เดี๋ยวนี้ เมื่อวานวันอาทิตย์นะ ผมวันที่ผมลงคลิปไปก็ฝนตก ฝนตกอย่างเดียว และนี่คือผมก็เพิ่งตื่นนะฮะ ก็ไม่รู้ไม่มีอะไรกินนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะทำไมโลกินก่อนแล้วกันนะครับ เช้านี้ ไป ไมโล อันนี้ผม ล้างคีย์บอร์ดนะครับ พอดีว่า คีย์บอร์ดมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อ ปุ่มกดไม่ติด ก็เลยถอดล้างแม่ง อ่ะ let's go กินของเขาเนี่ย สปอนเซอร์ก็ไม่เข้านั่นเนี่ย ไป เดี๋ยวเราต้มน้ำกินกัน เอ้ย ต้มนม แล้วคำถามคือปลั๊กอยู่ไหน ผมไม่รู้นะว่าทุกคนกินหวานมากหรือหวานน้อยขนาดไหนนะ แต่ผมชอบหวานมาก เพราะฉะนั้น สูตรมันก็จะแบบ เยอะๆหน่อย นมมันก็จะเยอะๆหน่อย อ้าว นมก็หมด ไม่เป็นไรเรามีอันนี้ <laughs> มีอันนี้เสริม ไม่เคยกินเหมือนกันนะ แบบนม นมสดรสช็อกโกแลต หลังจากนั้นนะ เออ นมประมาณนี้แหละ เนี่ย ผมจะใส่นมประมาณนี้นะครับทุกคน เนี่ย เออ ประมาณ ครึ่งข้อนิ้วก้อย เออ ประมาณนี้ นะครับ เพราะว่าเคยใส่เยอะกว่านี้แล้วมัน มันหวาน หวานจน มดขึ้นตา โอเค ล่าสุดคือหาปลั๊กไม่เจอก็เอามาเสียบไว้ในห้องแม่งเลยแล้วกัน แล้วเราก็เอาช้อนเอาแก้วมาแหละ โอ้โห เละหมด ต้องล้างอีก ต้องซักอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย แผ่นรองเมาส์เนี่ย โอ้โห เละจริง นะครับ แล้วก็มีไอโบ ไม่ใช่ นี่ แล้วก็มีไอโบ <laughs> ไอตัวนี้แม่งกวนตีน นะครับ หมา ขี้กวนตีน โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็กินเสร็จแล้ว แล้วก็ ไปอาบน้ำกันเถอะ <coughs> เสียงไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันมีเรื่องที่คาบเกี่ยวระหว่างความจริงกับเรื่องเฟกอยู่ ตรงที่ว่าวันอังคารเนี่ย ผมไม่ว่าง ที่จะถ่าย และวันพฤหัสผมก็ไม่ว่างที่จะถ่ายคลิปเหมือนกัน เพราะผมออกไปข้างนอกกับไอ้นุกครับ จะเอายังไงดีวะเนี่ย ก็ไม่ค่อยอยากจะโกหกคนดูนะ แต่ เราก็มีตามฟุตเทจที่เราถ่ายมานะครับ ก็ เลื่อนไปวันพุธเลยแล้วกัน ไป เอาละสวัสดีนะสวัสดีวันพุธด้วยนะครับ วันนี้เราก็มีการเต้นที่แบบโคตรใจเกเร ไม่รู้อารมณ์ไหนเหมือนกัน ทั้งๆที่กินข้าวแบบธรรมดา โดยที่ว่าเราก็มีแค่หมูทอดกับไข่ดาวนะ แต่ ทำไมผมสะดิดสะดิ้งอะไรขนาดนั้น กูทำหน้าเหี้ยอะไรไปเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ยไปกิน ในเวลาที่เราจะต้องกินข้าวนะครับ ในวันอังคารนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ว่าเราไม่สามารถถ่ายคลิปได้นะครับ เนื่องด้วยเราติดธุระนะ แต่บอกไว้เลยว่าไข่ที่ผมทอดกับหมูที่ผมกินเนี่ย อร่อยมาก อร่อยขนาดไหนดูที่ตาผมเอา ดูที่ reaction และนี่คือสถานการณ์ที่คุณกำลังอัดคลิปแต่คุณลืมปิดเสียง Discord ก็โอเคทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มีข้าวกับไก่ทอด โอ้โห โคตรยั่ว ยั่วจัดๆ
ผมเพิ่งกินคอหมูย่างไปเนี่ย
แล้ววันนี้เราก็มีกล้วยลูกใหญ่ด้วย <laughs> สองลูก
เนี่ยพอพองาน
โคตรใหญ่
<laughs> พองานศพจบ <laughs> พ่อจะจัดเตรียมให้เลย
อืม
ลาบคอหมูย่างอิ่ม
พูดจริงๆ
มันมานั่งกินเลี้ยงกันเต็มเลยตอนนี้
ไม่รู้วันนี้จะกินหมดหรือเปล่า
อืม
ไปกิน และหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้บอกกับมันว่า เออ ผมอัดคลิปอยู่นะ ก็ขำอย่างที่ผมขำเมื่อตอนแรกเลย สวัสดีวันศุกร์ครับ วันนี้นะครับผมก็เช้านี้เลย เราเปิดประเด็นมาด้วย กล้วย หรือภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่า banana yes นี่กูสอนภาษาอังกฤษแล้วเหรอ <coughs> เสียงไม่ไหวแล้ว แล้วเราก็มีนี่ ไมโล ไปเรียกชื่อเขาไม่ได้ มิโลนะครับผม ผมมีมิโลกินนะครับเช้านี้ เอาแค่นี้ไปก่อน แล้วก็วันนี้เรามาแบบเปลืองผ้าเลย ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ <coughs> ไม่ไหวละ กิน สวัสดีทุย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนอีกวันหนึ่งนะครับผม วันนี้เรามีข้าวกินนะครับ วันนี้เป็นข้าวเช้านะ ก็คือนี่เลย ไก่โต๊ดนะครับผมไก่โต๊ดภาษาใต้อ่านว่าอะไรไม่รู้นี่ นี่นะครับผมคือไก่โต๊ดนี่ <laughs> ก็โอเค ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมก็ในช่วงนี้ก็พูดตรงๆนะ ออกเดินทางบ่อยเหมือนกันนะ <laughs> ก็มาคุยกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าทำไมผมถึงอยู่ท่านี้ อ่ะทำไมผมถึงอยู่ท่านี้เพราะอะไรทำไมผมถึงอยู่ท่านี้ เพราะว่าไมค์มันอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดผมพูดไกลเนี่ยเสียงมันก็จะไม่ได้ยินเว้ย ผมก็เลยต้องพูดใกล้ๆหน่อยนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ยินนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับผมคิดไว้ว่าผมกำลังจะ ดี ไอ วาย ของบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับผม ผมจะ ดี ไอ วาย หลอดไฟนะครับเนี่ย หลอดคือหลอดไฟที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย คือผมจะ ดี ไอ วาย ใหม่นะ จะทำให้มันติดตั้งนะครับผม แล้วผมก็จะได้เอาไมค์ไปติดกับไอ้นี้ได้ละ กับไอ้ขาขาตั้งไมค์อ่ะ เออ ซึ่งตอนนี้ผมใช้เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นขาตั้งกล้องโทรศัพท์นะครับผมผมใช้เป็นตัวนี้อยู่ ซึ่งถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคแหละ แต่ว่ามันก็จะมีเสียงแบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก๊อกก๊อกแก๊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 กกึ่งกึ่งโกงเจงจับเจงจับเจงจับไม่ใช่แล้วก็นั่นแหละ มันจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดผมทุบโต๊ะหรือทำอะไร เนี่ยมันก็จะแบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กผมก็เลยแบบโอเค ต้องคุยแบบคุยแบบไม่โดนโต๊ะ <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้ก็แบบหยิบจานข้าวหยิบไมค์อะไรพวกนี้มันก็น่าจะเคาะไปแล้วล่ะ ก็ตามนั้นแหละครับผมเดี๋ยวขอหาวิธี ดี ไอ วาย ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีวิธี ดี ไอ วาย หรือเปล่านะ แต่คือแบบสำหรับผมนะมันมันน่าจะมีแหละ ซึ่งที่คิดไว้นะผมจะใช้นี่ มันคือท่อ พี วี ซี นะครับผม หรือท่อแป๊บนั่นเองนะครับ ผมจะลองเอามาเจาะยึดดูนะครับผมกับนั่นแหละ เออ เดี๋ยวลองดูนะครับผม ไม่รู้ได้หรือเปล่า ได้เวลากินข้าว โอเคนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นรายการดัดสันดาน อี พี ที่แปดแล้วใช่ไหมเป็นว่าใครที่ชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและคลิปต่อๆไปที่จะมาใหม่นะครับผมช่วงนี้ผมก็กำลังคิดคอนเทนต์ใหม่นะครับแต่ยังไม่สปอยนะว่ามันคือคอนเทนต์อะไรนะก็แอบเสียดายเหมือนกันตรงที่ว่ามันใกล้ที่จะหมดเวลาของคอนเทนต์นี้แล้วนะครับผมก็ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของรายการดัดสันดานนะครับผมก็ออกมาพูดกันหน่อยแล้วกันในฐานะที่เราก็ทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับก็ต้องพูดกันตรงๆเลยว่าผมพูดมั่วอีตัวไปหมดนะผมพูดมั่วไปหมดเลยจริงๆก็คือผมพูดมั่วจริงๆอันนั้นอันนั้นคือผมไม่ได้เฟกนะแต่คือแบบผมพูดมั่วแล้วมันมันตื่นเช้าแล้วมันก็รู้สึกเบลอนะครับผมก็ตามนั้นแหละเอาเป็นว่าเราก็ต้องปรับตัวให้ได้เนาะเพราะว่าเราเลือกแล้วว่าเราจะทำมันให้ได้นะครับทุกวันนี้ผมก็
โอ้เกมเหี้ยนี่ดิ้นยากมาก
ลืมปิดเสียงใน Discord ผมก็เลย <coughs> ผมก็พูดตรงๆเลยนะว่าผมก็ทำมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะเราถึงขั้นตื่นเช้าได้แล้วอ่ะมันก็จัดว่าเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะโดยเฉพาะการตื่นเช้าเนี่ยการตื่นเช้านี่เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันมันดีมันดีมากเลยแต่ว่าผมก็จะเบลอมากสมองแบบไม่ <laughs> สมองแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะผมก็เอาเป็นว่าค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปนะครับผมแต่ก็พูดกันตรงๆเลยนะว่าทุกวันนี้ผมก็ตื่นเช้าขึ้นแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับผมมันก็ออกแนวสดใสฝดไฟออกแนวฝดไฟขึ้นนะครับผมอืมเรามาดูกันว่า อี พี สุดท้ายทรงผมทรงผมของผมเนี่ยจะกลับไปเป็นอ่าทรงทรงเดิมทรงเดิมหรือเปล่านะครับก็ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูเรามาลองทายกันนะว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ย คือแบบ อี พี สุดท้ายเนี่ย ผมเรามันจะยาวแบบยาวเท่า ยาวเท่ากับไอ อี พี ศูนย์เลยหรือเปล่า เออ อันนี้คือผมแบบลุ้นเหมือนกัน เพราะว่าผมพยายามทำให้ผมยาวอยู่ ผมพยายามทำให้ผมของผมมันยาวขึ้นอยู่นะผม เอาเป็นว่าคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะ ผมก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะ ก็นี่ก็น่าจะเป็น อี พี ที่แปดแล้วสินะ
เราจะต้องจากกับ รายการนี้ไปแล้ว ทีนี้เราก็จะไม่มีรายการแล้ว เศร้า เอาเป็นว่า
นั่นแหละ มารอลุ้นกันนะครับว่าอนาคตเนี่ยผมผมจะยาวไหม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม